ทุกคนค่ำคืนนี้จี้พายจะมาดู TikTok เขาบอกว่าเป็นเรื่องที่แบบหลอนขนลุกน่าผวาอุ้ยแล้วก็ห้ามดูเวลากลางคืนแต่ว่าชีพายได้เปิดไฟเอาไว้ใครที่ชอบอะไรหลอนๆและขนลุกอย่าลืมดูวิดีโอนี้แล้วก็กดติดตามแล้วก็กดไลค์ด้วยนะคะงั้นอะถ้าพร้อมกันแล้วอะเราอะมาดูกันเลยดีกว่าทุกคนโอ้ my god ดูสิโอ้ยงูออกมาจากโถส้วมใครจะไปกล้านั่งล่ะแล้วนั่นจมูกอะไรอ่ะมันเป็นผีหรือว่าเป็นอะไรอ่ะทำไมมันจะมีชีวิตหรือเปล่าหรือว่ามันจะมีอะไรสิงอยู่ในนั้นหรือเปล่าเฮ้ยบ้านร้าง เขาบอกว่าเห็นอะไรดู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 เฮ้ยอะไรเปิดประตูอะอะไรอยู่ตรงประตูอะและนี่คือน้ำที่แบบเชี่ยวแล้วแบบเฮ้ยมันดูดคนไปเลยอะเฮ้ย นี่เป็นหนังหรือว่าเรื่องจริงอะทุกคนน้ำมันเยอะขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยพายุมันเยอะโอ้ my god เฮ้ยดูดิ มันจะรอดไหมอะเนี่ยน่ากลัวที่สุดก็คือพายุที่เราอยู่กลางทะเลที่มันกำลังอ้าว อะไรออกมา อะไรออกมาจากท่อ เหมือนงูอะแต่ทำไมมันแบบ หมุนแบบนี้ได้อะทุกคนโคตรน่ากลัวเลยอะเฮ้ยนี่น่ากลัวเฮ้ยทุกคนนี่อยู่บนเครื่องบินแล้วเป็นพื้นอะแล้วพื้นมันเสียถ้าสมมติว่าเราตกลงไปเฮ้ยทุกคนแค่คิดแล้วก็แบบขนลุกแล้วว่าแบบขาสั่นเฮ้ยนางอะไรอะ เอื้อ แต่ว่ามันเหมือนมันไม่ใช่ของจริงอะแต่ถ้ามันจริงมันก็โคตรน่ากลัวเหมือนตัวหนอนเฮ้ยหมามันเห็นอะไรอะ หมามาเห่าอะไรอะกลางคืนเนี่ยนะทุกคนมันมืด อันนี้ชิคือชีภัยแบบดูไม่ได้เลยอะยิ่งมันกระโดดเข้าหากล้องนี่คือแบบน่ากลัวมากขนลุกแล้วว่า แค่ฝักเฮ้ยอะไรอะ เกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวก่อน <gasps> โอ้ใต้เตียงเขา โดนดึงไปเลยอะหุยอะไรอะกระโดดตุ้มเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยทำไมดินมันยุบแบบนี้มันเหมือนแบบเฮ้ยเขาจะออกมาได้ไหมอะ มีแบบนี้ด้วยเหรอมันคล้ายๆกับลูกโป่งอะเป็นโคลนเฮ้ยถ้าสมมติว่าเขาติดอยู่ในนั้นอุ้ยทุกคนดูตัวนั่นดิแอะ ตัวอะไรอะผีนางรำเฮ้ยอันเนี้ยโคตรน่ากลัวเนาะไม่เลิกว่า นี่โคลนหรือว่าเขาแกล้ง เขาแค่แกล้งอะทุกคนดูช้าๆ เฮ้ยเฮ้ย เกิดอะไรขึ้นอะ โอเคอันนี้เป็นอะไรที่ชิพายกลัวที่สุดลงไปใต้มหาสมุทรเพื่อดูปลาฉลามทุกคนถ้าแบบ เชือกมันขาดขึ้นมาเหมือนกับในหนังอะเราจะทำไงดีอะแล้วนี่คือแบบอุ้ยอะไรอะ เฮ้ย เฮ้ยน่ากลัวดูดิ ถ้าสมมติว่ามันออกไปไม่ได้อะ เฮ้ยค่อยยังชั่วหน่อยนึกว่ามันหาทางออกไม่เจอไม่งั้นอะเหมือนแบบ ไม่มีแบบอากาศหายใจแหละว่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่านะคือพ่อเสียวอ้าว คนที่ทำงานเกี่ยวกับไอ้พวกนี้มัน ชี้พายเคยบันจี้จัมเอ้ยคือแบบความเสี่ยวนี่คือแบบ100ให้ไปเลย 1,000 อะไรอะเฮ้ยนั่นมันงู โอ้ my god โอเคแต่ว่าทุกคนบางครั้งอะงูมันก็ไม่ได้แบบน่ากลัวเพราะชี้พายก็เคยไปที่ฟาร์มงูแถวแม่ริมมันก็โอเคอะเพราะว่ามันมีผู้เชี่ยวชาญอยู่โชว์รูป โอ้อะไรอะเนี่ย เฮ้ย อะไรอะ เฮ้ยมันคืออะไรอะนั่นมันแมคโดนัลล์ เอ้าเขาแต่งตัวแบบนี้เหรอสมัยก่อนอะ แต่ว่ามันน่ารักนะหรือว่ามันเป็นหนังที่แบบโฆษณาแมคโดนัลล์ เฮ้ยแมงอะไรเยอะแยะ มันโผล่ออกมาในรูนะทุกคนเฮ้ยมันคล้าย แมงมุมหุยทุกคนโอ้มันน่าจะมีเป็นแบบร้อยพันล้านตัวไม่น่าจะแบบ นับได้อะทุกคนดูสิหุยมันเป็นแบบขยงอุ้ยมันเป็นกลุ่มใหญ่ๆเลยอะเฮ้ยน่ากลัว ถ้ามันไต่ขึ้นหน้านี่คือแบบมันอาจจะเข้าจมูกเราก็ได้นะ มาดูคลิปนี้เขามือดูมือ อย่าบอกเอา เฮ้ยมันลอกหนังตัวเองอะแสดงเฮ้ยดูเท้า นี่มีคนแบบนี้อยู่เหรอไม่ใช่อ่ะชี้ภัยว่าเท้าแตกมันก็คงไม่ใช่แบบนี้อ่ะนี่เราจะต้องให้เขาใช้อะไรนะที่เขาโฆษณากันอ่ะเอ้ย ทำไมตาเขามีพยาธิอ่ะหรือว่าเป็นงู เป็นไปไม่ได้มันไม่ใช่ใช่ไหมเขาจะต้องเฟกเฮ้ยอะไรอ่ะ เซ็นเซอร์บ้านเรามีก็ดีเนาะแต่บ้านเราไม่มีอ่ะจะต้องคัดแบบเนี้ย อะไรอ่ะ นั่นมันอะไรอ่ะ อันนี้ความจริงนะทุกคนดูโอ้ อันนี้ทำแต่งหน้าแล้วก็ใครเปิด ด้านหลังแล้วก็ปิดอะไรอ่ะเกิดอะไรขึ้น ก็ไปปิดไปดูแล้วไม่มีอะไรเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเฮ้ย ไม่อยากดูต่อแล้วอ่ะเฮ้ยเขาเล่นกับ robot อ่ะใครเก่ง Oh my god เอ้ย เอ้ย น่ากลัวเฮ้ยไฟไม่เปิด ใครอยู่ในซิเฮ้ยมือใครอ่ะอันนี้โอ้ยเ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 ฮ้ยแมงอะไรอ่ะโอ้ ฮาโลวีน เฮ้ยน่ากลัวน่าเกลียดถ้าเจอกลางคืนนี่คือแบบ ตั้งตัวไม่ทันนะเฮ้ยจู่ๆหมามันเห็นอะไรอ่ะ เด็กเขาปิด ไอตัวนั้นมันก็เปิดอีกเอ้า อะไรอ่ะ มันต้องไม่ใช่ความจริง เอา เป็นแอป อันเนี้ยมันต้องแอป เอาเฮ้ย อุ้ย นี่ใกล้จะถึงฮาโลวีนแล้วอ่ะ น่าจะแบบโอ้ฮาโลวีนเฮ้ยแต่ว่าโคตร Amazing เลยอ่ะ มันแต่งแบบเหมือนปากโผล่อ่ะอะไรเกิดขึ้นกับผู้ชายคนนี้อ่ะ เอาทำไมล้มอ่ะ เหมือนโดนดึงอ่ะ เอาอีกแล้ว เหมือนมีใครดึงมันอ่ะ เนี่ย บนอวกาศอ่ะ เขากำลัง อะไรอ่ะ เดี๋ยวก่อนนะนะชีพอะไรอะมือใครเยอะแยะ เฮ้ยน่ากลัว ถ้าสมมติว่าเราปิดประตูแล้วเรานอนอยู่คือมือเยอะแยะ แล้วอันนี้คือ เอ้า เฮ้ย ทำไม เหมือนคนอะคือแบบมองแล้วก็กระพริบตา เฮ้ยชักกี้ โอ้นั่นมันเป็นหมา เฮ้ยตอนแรกชิบหายนึกว่าเป็นชักกี้จริงๆ ใครอยู่ อะไรอะเฮ้ย แล้วนี่ในป่า มีอะไร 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 เฮ้ย ขโมยหรือเปล่า เฮ้ย ทำไมยิ่งวิ่งแล้วมันยิ่งเยอะไป อะไรอะ เดี๋ยวก่อน เขากำลังทำเฮ้ย มันเป็นตุ๊กตาแล้วมันดิ้นได้ โอ้ ก่อนเดี๋ยวก่อน เฮ้ย พญานาค หรือว่างูยักษ์ เฮ้ย อันนี้โทมัสเอสเทรนอุ้ยน่ากลัวมากเลยนะเนี่ย มันเป็นเรื่องจริงที่เขาเล่าขานกันมาตั้งแต่สมัยโบราณโบราณ กลัวจริงๆอ่ะ น่ากลัวจริงๆอ่ะทุกคน ถ้าเจอนี่คือวิ่งหนีให้เร็วที่สุดเลยนะ โอ้ my god โอ้ยทุกคน น่ากลัวมากอ่ะ